เรื่องที่จะเล่าวันนี้คือเรื่องเชียร์ลีดดิ้งจ้ะซึ่งเป็นกิจกรรมชั้นตอนมหาลัยบิดลงมาไม่ครบรอบ แขนเท้าหักพยาบาลบอกว่าถ้าเธอยกแขนแบบนี้ได้เนี่ยขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยเอานะน้องเอมมา1 2บล็อกสมัยก่อนมันมีการทำของคบกับผู้ชายอยู่คนหนึ่งมาถึงผู้ชายทำงี้ใส่กู
นิ่งเลย
ไม่คุยเดินผ่านทำงี้ เดี๋ยวมาโดน เฮ้ยกูยืนทำเงี้ย
เล่นของ
ล่น ล่น นี่กี่โมงก่อนอีดอก5 โมงกินเสร็จ6 โมงกลับไปอาบน้ำแต่งตัว2 ทุ่มออกเลยกินเบียร์เหรอ นี่ถ่ายอยู่เนี่ย เอาไงเบียร์หรือลีเบียร์อังกอร์อังกอร์เหรออังกอร์หรือโบกี้
พี่นอเหรอ
เอา มีเบียร์ปะหลิงเหรอหลิงก็ได้เล่าแบบครึ่งชั่วโมงแน่เลยอ่ะเปิดรายการก่อนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการอิ่มเอมนะจ๊ะอิ่มเอมกลับมาอีกแล้วนะคะน่าจะหายกันไปนานเรื่องวันนี้ที่จะเล่านะคะวันนี้ขอไม่แนะนำเมนูอาหารละกันเพราะว่าแค่เป็น feel แบบหามาให้หายคิดถึงก็เป็นส้มตำเดี๋ยวลองชิมก่อนถ้าชิมดีเดี๋ยวบอกชื่อร้าน ลองชิม
ไม่บอกชื่อร้านด้วย
ชื่อร้านว่าอะไรอ่ะ ฮะ
คุณเพื่อนคุณ
เพื่อนคุณ <coughs> หนูขอรีวิวได้ป่ะ ได้ไหมหนูบอกไปแล้วเปรี้ยวเค็มอะไรหนูพูดได้เลยเนาะเราเล่น <laughs> อร่อยชื่อร้านเพื่อนคุณเพื่อนคุณอยู่ศรีราชาเรื่องที่จะเล่าวันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีวะเยเละ
เชียร์ลีดดิ้งมา
เชียร์ลีดดิ้ง
แม่เป็น leading แบบกรุบกริบ
ไปเชียร์ลีดดิ้งเรื่องที่จะเล่าวันนี้คือเรื่องเชียร์ลีดดิ้งจ้ะซึ่งเป็นกิจกรรมชั้นตอนมหาลัยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจับพลัดจับผลูได้มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube ก่อนจ้ะ ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้6ชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่1ระดับ1หลอด219 บาท SPF 50 PA บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า เรื่องที่จะเล่าวันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเชียร์ลีดเดอร์ว่าทำไมฉันถึงได้ไปเต้นเอ็มอะเริ่มเข้าวงการเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยตั้งแต่ป.6 มึงกูเต้นหลิงแต่ป.6 แล้วไม่ได้เต้นแบบกะโหลกกะลานะก็คือเต้นแบบจริงจังเลยมีแบบว่ารุ่นพี่มาสอนอะไรอย่างนี้เลยอะแบบ take เทิร์กอะไรอย่างนี้เลยนะไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้หลีดมือโบโบเบเบ
เสลอแดว ไม่ได้เสลอแดวอะเดี๋ยวชิมเมี่ยงปลาก่อนเพื่อนคุณเหรอ
หืม
อ๋อนะ อร่อยวะ เอาเลยเหรอ
<laughs>
ยังไม่5 โมงเลย
เริ่มเลย
เริ่มเต้นมาตั้งแต่ป.6 แล้วก็จะมีกระเทยที่มาสอนคือชื่อพี่เบียร์อยู่ฝั่งพาณิชย์กูอยู่ฝั่งสามัญอีพี่เบียร์จะมาสอนอีพี่เบียร์นี่เป็นอย่างนี้ แขนหักฝั่งนี้ เป็นกระเทยแต่ให้ใครรับรู้ว่าฐานสองอะชะนีฐานสองคือการต่อตัวจะมีทั้งหมด2ชั้นครึ่งมีฐานล่างสุดมีฐานสองฐานสองคือคนที่ยืนบนเขาอีกคนนึงแล้วยอดก็คือคนที่โยนขึ้นไปข้างบนด้วยความที่อยากเป็นตัวแม่อีพี่เบียร์ก็เลยเป็นยอดแล้วให้ชะนีเป็นคนรับท่าที่ตกลงมาแขนหักคือขึ้นไปทำอะไรป่ะพระนอน ปรินิพพานคือไปนอนท่านี้ให้ชะนียกแล้วชะนีจะยกไหวได้ไง
ก็แง่นปะ
จะลงทวิตลงมาลงทวิตคือการ บิดตัวลงมาสมมติว่าตัวใช่ไหมนี่หัวเนี่ยเขาจะบิดลงมาอย่างนี้บิดตัวลงให้ทุกคนอื่นรับเขาเรียกว่าบิดทวิตบิดลงมาไม่ครบรอบ แขนเท้าหัก
เลิศป๊อก
กูก็เลยแบบจำไว้นะว่าเป็นเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยห้ามแขนหักเพราะว่าเราจะกลัวมากซ้อมสมัยก่อนก็ไม่มีการซ้อมแบบ
ไม่มีเบาะเซฟเหมือนสมัยนี้
เบาะไม่มีเบาะไม่มีสมัยก่อนก็คือแบบตายอ่ะตายเท่านั้นมึ
เป็นเบาะจิ๊กซอว์หนาเท่านี้
งรุ่นกูไม่มีจิ๊กซอว์สมัยก่อนปูน
พื้นปูน น่ากลัวสุด
สุดๆก็คือต้อง safe ต้องอะไรกันอ่ะเวลาโยนอ่ะโยนตัวน่ะ6 คนเข้าไปรุมกัน
ๆต้องรอ
ต้องรอจนสุดท้ายได้เข้ามาประมาณม.1 ม.1 ก็เริ่มแข่งรายการใหญ่เริ่มเจอศรีธนาตอนม.2 ก็คือเจอทีมใหญ่แล้วเพราะตอนสมัยก่อนอยู่ที่ทีมชายล้วนเราก็เป็นยอดเพราะเราเป็นกระเทยเนาะตัวเล็กอะไรเงี้ยท่าที่ต้องจับคือท่า heel stretch ใช่ไหมเขาเรียก heel stretch ใช่ไหม สมัยก่อนเขาจะเรียกว่า
ฮิลสเตรท
long beach คือจะมีคนรับตัวกลางทำงี้แล้วเราต้องยืนยกขาอย่างนี้ อย่างเงี้ย แล้วก็มีเพื่อนตรงกลางเนี่ยคอยจับขาเราคือเรียกว่าท่า long beach ถ้าแยกออกมาก็คือ heel stretch กูก็ซ้อมยกสุดมือกูก็ยกคนเขายกได้อะเขาจะนับแค่1 2 3 4 5 6 7 8ด้วยความที่ขึ้นได้แล้วยังไม่มีใครขึ้นได้เลยสักคนหนึ่ง ขึ้นไปถ่ายรูปสิอ้ายเธอฉันเก่งมากยกขาเดียวนะยืนขาเดียวเธอเอาดิมึงยืนอยู่นานมากจนเพื่อนกูอะที่เป็นฐานอะ คางมันแตกอยู่แล้วเพราะมันไปเล่นน้ำมากูก็เลยหล่นลงมาแขนกูเนี่ยไปเท้าด้วยความที่สมัยก่อนซ้อมเช้านะ8 โมง 9 โมงอะไรเงี้ยก็เลยต้องพากันไปโรงพยาบาลเขาก็เอาอะไรว่าไม้อะเหมือนดามอะเหมือนสมัยก่อนก่อนไปโรงพยาบาลกูก็บอกว่าพยาบาลคะหนูต้องผ่าไหมเพราะหนูว่ากลัวการผ่าตัดมาเพราะผ่าตัดมันต้องใส่เหล็ก พยาบาลบอกว่าถ้าเธอยกแขนแบบนี้ได้เนี่ยขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องผ่าก็แค่ใส่เฝือกพอโอเคค่ะอีพยาบาลก็แก้กูเอานะน้องเอมมา1 2บล็อกมึงแข่งกูตรงนี้หักลงมาอย่างเงี้ยบล็อกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่อีดอกตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ผ่าค่ะยังมึงสุดท้ายก็ต้องผ่าแบบใส่เหล็กก็ต้องแบบมาซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ย จนจบช่วงม.ปลายเข้ามหาลัย ก็มาแข่งที่ซีคอนก็เป็นรุ่นที่อีนี่เขาต้องมาแข่งแล้วกฎของเชียร์ลีดเดอร์สมัยก่อนคือต้องท่องชินบัญชรวันอาทิตย์กับวันอังคารห้ามจับคู่กันมึงเป็นปะมหามอมึงอะ
ไม่
ส่วนสิทธิ์เป็นวันอาทิตย์กับวันอังคารห้ามจับคู่กันเพราะว่าอาทิตย์กับวันอังคารคือวันแรงทั้งคู่วันพฤหัสต้องเป็นคนเอาธงไปวางอะไรมึงมันกฎมันเยอะเพราะว่าสมัยก่อนมันมีการทำของรุ่นมึงโดนยังมีอยู่ไหมรุ่นมึงอะ
หรอ ใช่ มีเห็นแต่เขาคุยกันแต่ว่ารุ่นหนูไม่ค่อยมีแล้ว
มึงสมัยก่อนนะการแข่งขันชีลีดเดอร์มันคือการแบบเราไม่รู้เนอะเราก็ในสมัยก่อนมันก็จะมีแบบเอ้ยทำของหรือเปล่าทำของหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีจริงๆในความรู้สึกกูอะ
มี
ห้องน้ำชั้นลานโยโย่เขาจะเอาของไปปล่อยกันไว้หมายถึงว่า
เขาเรียกว่าร้านอะไรนะ
ลานปะ
ร้านเออร้านปะร้านปะ
ลานปะคือลานที่ทุกคนจะต้องไปซ้อมทุกคนก่อนลงเวทีจริงจะต้องไปซ้อมอยู่ตรงนั้นพี่ที่กูเห็นพี่เมย์เนี่ย รุ่นพี่กูเนี่ยตอนนี้อยู่อเมริกามีผัวไปแล้วไปเข้าห้องน้ำสะดุดล้มกลับมาขาเท่านี้
บวม
อย่างนี้เลยเขาบอกว่าเอาของเขาจะเอาของเขาไปทิ้งกัน เยอะ ก่อนขึ้นก็เลยต้องไปสวดไล่พิธีกันไปจับมือกันเป็นวงกลมแล้วก็ท่องชินบัญชรรุ่นพี่กลัวอ้วกมาอย่างเงี้ย เป็นไอ้นี่หมดเลย ขี้เถ้าอ่ะขี้ทูบหรืออะไรอ่ะที่เป็น ออกมาหมดเลยก่อนแข่งอ่ะมึงสมัยก่อนอ่ะกูก็คบกับผู้ชายอยู่คนหนึ่งตอนนั้นอยู่คนละมอ ศิษย์พี่บอสเขาพูดกันเลยว่าสวนดุสิตทำของ
ใช่เพราะหนูก็ได้ยินมาอย่างนั้นนะยายเอมมาทำของแน่
ในวงการเขารู้ว่ากูเป็นคนทำของแล้วกูปัญญาอ่อนมากมึงปัญญาอ่อนกว่าตอนนี้อีกอะตอนนั้นอะ ปัญญาอ่อนเลยอะคบกับผู้ชายอยู่คนหนึ่งไปถึงคุยกันคุยโทรศัพท์คืนนี้นะเดี๋ยวเธอกำลังจะเดินมาทางมากรุงเทพใช่ไหมผู้ชายอยู่พิษณุโลกมาถึงผู้ชายทำงี้ใส่กู
ๆนิ่งเลย
ไม่คุยเดินผ่านไม่คุยโทรไม่รับเดินผ่านทำงี้ เดี๋ยวมาโดน เฮ้ยเราเป็นแฟนกันไงเธอ เราเป็นแฟนกันน่ะไม่คุยไม่เดินผ่านกูหมดเลยกูถามว่ามันคืออะไรวะอีเบียเขาบอกว่าทีมเราอะทำของโดยเฉพาะมึงนั่นแหละเป็นคนทำ หาว่ากูทำของ
ผู้ชายเลยกลัวเลย
ผู้ชายเลยกลัวกูเลยแต่คบกันอยู่นะทีนี้พอผู้ชายขึ้นซ้อมบนเวทีซ้อมอะทุกคนจะต้องขึ้นไป run through บนเวทีกูยืนทำเงี้ย
เล่นของ
หล่น หล่นแล้วคือมึงเขาประมาตั้งแต่นั้นก็คือเอ็มเป็นคนทำของใส่ทุกทีมจบ <laughs> กูเป่าเลยค่ะ คือก่อนขึ้นเวทีเนี่ยห้ามมีเศษผู้บนเวทีเพราะมันจะมีการแข่งปลอมๆผู้สีแดงห้ามบนเวทีปีนี้ใครทำผมหยิกหล่นลงมาแน่สีนี้ไม่ถูกโฉลกอะไรมึงเหมือนเป็นแข่งแบบเหม
จิตวิทยา
มากับดวงอ่ะ
ือนมากับดวงอ่ะไม่ได้มีความสามารถอ่ะถ้าสมมติตกต่อตัวตกสิ่งแรกที่โค้ชจะพูดจะไม่ถามนะว่าทำไมขึ้นไม่ได้จะพูดว่าเมื่อเช้าได้ไหว้ไหม
เออได้ไหว้ไหม
ได้ไหว้ไหมเมื่อคืนได้ทำอะไรผิดป่ะหรือเปล่าเป็นเมนอะไรอย่างเงี้ยมั่วซั่วหมด
ไม่โทษอะไรเลย
ใช่เขาเป็นอย่างนี้แล้วซ้อมเสร็จก็คือนี่นะซ้อมเสร็จไม่ใช่ว่าแบบเสร็จปุ๊บถอดรองเท้าลงกลับบ้านไม่ไปห้องชมรมไปไหว้พระก่อนไหว้ไหว้ไหว้มีบทพ่อแก่พระพิฆเนศพยานเยอะกว่าจะได้หลับกว่าจะได้นอน
แข่ง4 โมงเย็นนัดตี 4เชียร์ลีดเดอร์มึงต้องการเราต้องการการพักผ่อนตี 4เป็นเงี้ยไปไหว้พระไหว้พระไหว้พระถึงเที่ยงเที่ยงเสร็จมาแต่งหน้าแต่งหน้าเอา4
เพราะว่า
โมงขึ้นพลาดทุกทีม
ไม่มีใครติดหมด
ก็มึงเจออะไรมั้งตอนแข่งอ่ะผีเผลออะไรเงี้ย
ผีเผลอหนูไม่ค่อยเจอ
เจออะไรเอาเรื่องแบบพีคๆของการเป็นเชียร์ลีดเดอร์
พีคๆเลยก็คือว่าชื่อได้ปะ
พูด
ยายออฟนะแบบนางเป็นสปอนเซอร์ออฟฟี่อะ
ออฟไหน พูดไปเลยอีออฟฟี่
คือว่าเขาพี่ออฟบัตนางเป็นสปอนเซอร์ให้ทีมหนู
เรนโบว์
เรนโบว์หอการค้าอันนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็ไปสั่งนี่มาเลยรองเท้าจากอเมริกามาเลยสั่งมาเลยแบบแพงมากอีกสักพักปุ๊บเราก็แบบจะแข่งเนาะแข่งวันเสาร์อย่างเงี้ยก็ run ได้รองเท้ามาวันพฤหัสก็ run
Run ก็คือการซ้อมจริงจัง
ซ้อมแบบต่อจริงหมดยกเหมือนแข่งเลยอะไรเงี้ยก็ยกไปอีกสักพักก็ run มาวันพฤหัสก็ได้โอเคถ่ายรูปแบบขอบคุณออฟฟี่นะคะที่แบบส่งรองเท้ามาให้เป็นอะไรอย่างงี้ปุ๊บพอมาวันศุกร์วันเสาร์แข่งแล้วศุกร์มาปุ๊บ run จริงปุ๊บเอาเลยเอเลตีเลยไปปึ้มรองเท้าส้นเท่านี้พลิกเปาะกระดูกแตกไปเข้าโรงพยาบาลซะไม่ได้แข่งเลยใช่เจอ
เจอกูครั้งแรกใช่ไหม <laughs>
สุด
ขอน้ำหน่อย
ไปแข่งเสร็จปุ๊บเขาก็แข่งอะไรกันก็นั่งรอแข่งไป
แข่งแล้วอีนี่เขาไม่ได้แข่งกูจำเขาไม่ได้เขาบอกเขาเคยเจอกูเอเละสมัยก่อนน่ะ
แล้วก็พอนี้ก็นั่งวีลแชร์ไงเพราะว่าขาแตกไปแล้วแข่งไม่ได้ก็เลยไปนั่งเราอยู่ข้างสนามแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คือจะก็นั่งอยู่ก็นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทีมหนูกับทีมเขาแบบก็สนิทกันอยู่รุ่นพี่อะไรก็นั่งคุยกันอีกสักพักเดินมาอีนี่ตอแหล ฮะ มึงตอแหลทำไมอะก็ตอแหลไม่อยากแข่งเลยแกล้งข้อเท้าแตก มึงตอแหลคนนี้เลยมันจะทำให้ข้อเท้าแตกเพราะไม่อยากแข่งมันต้องเจ็บตัวขนาดนั้นเลยเหรอวะอีนี่ต้องโดนกูตบแล้วแหละ ไม่เลิศละ
มึงสมัยก่อนคือแบบว่าเราอะเป็นเขาเรียกว่าฉายาคือจี๊ดจ๊าด กูคืออีจี๊ดเอียงคานคืออีจ๊าดเขาจะเรียกกันจี๊ดจ๊าดเขาซ้อมกันเขาสวดมนต์กูทำอย่างเงี้ยแล้วเวลาทีมมาใหญ่เขาสวดมนต์อะเราก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่เพราะตอนนั้นเราเหมือนเราก็โตแล้วอะไรก็จะมีรุ่นพี่กว่าเราอีกมันก็จะไล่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 หมดเพราะเห็นว่าทีมไหนที่แบบเด็กๆหรือแบบสมมติกูรู้จักเอเละอย่างเงี้ยกูจะเดินเข้าไปอย่างเงี้ยเขาสวดอยู่ทำอย่างเงี้ยเฮ้ย นะโมกิจบ <laughs> ใช่แบบจะชอบไปป่วนไปอะไรเขาอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่ค่อยจะรักกูเท่าไหร่ เพราะเราแต่กูน่ารักกูเป็นเด็กน่ารักเลยตอนนั้นของซี
เหรอ โอเค
แต่ชอบวีนเขาเรียกกันแบบชอบวีน
First impression แหละเนาะฉันอะ
สนุกนะเชียร์เดอร์
จริง
สรุปนั่งวีลแชร์เพราะ
ตอนแหล
ตอแหล ขี้เกียจแข่ง ทำให้ขาตัวเองแตก
แล้วพอมาเจอกันตอนทำงานอะมาเล่าให้ฟังจำไม่ได้
จำไม่ได้
ยังไม่ได้ด่าเขาไปทั่วไปทั่ว
กูตบซะ
<laughs> สมัยก่อนจะมีทีม BMC ตอนนี้ก็มีอยู่อุบลพี่เขาชื่อพี่พลอยเป็นน้องพี่เติ้ลลังสิตพลอยผมสั้นอ่ะเขาว่าโกรธกูเพราะกูไปต่อยหน้าเขากูจำไม่ได้ เขาบอกว่าเขาโกรธกูมากกูไปต่อยตาเขาก็บอกกูไปต่อยเขาทำไมวะเหมือนแบบว่าคงจะช่วงซ้อมเต้นอะไรอย่างมั้งคงไปต่อยเขาอะ
งั้นแรงไปหน่อยนะ
<laughs> เชียร์ลีดเดอร์เป็นกีฬาที่สนุกแต่ว่ามันเริ่มห่างหายไปหน่อยเพราะตอนนี้เหมือนแบบช่วงโควิดอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เด็กเดี๋ยวนี้ยังให้ความสนใจเยอะปะ
ไม่ค่อย
ไม่เยอะแล้วไม่เยอะเท่าสมัยก่อนแล้ว
มันดูน่ากลัวหรอหรือไง
ก็อีดอกเวลาเป็นอะไรไปก็ห้ามไปบอกเขาว่าเป็นเชียร์ลีดดิ้งประกันไม่ไอ้นี่
อันตรายเหรอ
มึงประกันไม่รับนะบอกว่าเป็นเชียร์ลีดเดอร์แขนหงแขนหักมาทั้งหมดล้มล้มมั่งต้องโกหกเขาอะ
ข้อเท้าแตกอ่ะแห่กันไปโรงพยาบาล4 คนอ่ะนี่แต่ละคนแขนกุดรองเท้าผ้าใบเขียนเลยเชียร์ลีดดิ้ง Rainbow Team Thailand
<laughs>
<laughs> หมอไม่รู้เลย
มึงกับเชียร์ลีดเดอร์รักกัน
ใช่แล้วก็ตบกัน
มันมีกันน้อยมั้งแล้วก็ตบกันแล้วเกลียดกัน
<laughs> แล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิม
สมัยก่อนไม่ได้ตัวแบบนี้แต่ก่อนตัวผอมแล้ว lean เลยนะ warm 7 โมงเช้าถึงเที่ยงพักกินข้าวเที่ยงถึงบ่าย 3มาต่อตัว ปล่อยเบรกต่อตัวเสร็จมาเรียนยิมยิมมาเรียนยิมช่วงบ่ายแล้วก็ไปเบรกแล้วก็กลับมาอีกทีก็คือมาต่อตัวช่วง2 ทุ่มถึง 4-5 ทุ่มอะซ้อมเต้นเป็นอย่างนี้ทุกวันแต่กลัวไม่ค่อยได้แข็งแรงเหมือนคนอื่นเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาวอร์มกันอะ
ไม่หนี
กูลงไปเติมน้ำ แต่เชียร์ลีดเดอร์ก็ได้ดีกันหลายคนนะ
ว่าไม่ได้เด้อแต่ละ
เนาะ
มีแบบเสียชีปะ
กินแล้ว
เสียชีประจำ
แข่งอ่ะ
มีสมัยก่อนมึงไม่ทันบางแสนคือมอะไร
บองบู
มาบูที่ตกนะ
มอบู ใช่ที่เป็นข่าวเป็นเรื่องเป็นราวเลยเทคลังกาหลังแล้วไม่มีทักษะ คอหัก
แต่จากนั้นมอบูก็ไม่ทำทีมอีกเลย
แขนหักหัวแตกคางแตก
คิ้วแตก
คิ้วแตก
เท้าแตกเข่าบิดไหล่หลุด
ครับ เนี่ยเชียร์ลีดเดอร์
มันน่ากลัวนะ
น่ากลัว
ใช่
มันดูยากอ่ะ
มันยาก
มึงมันเป็นกีฬาที่หยุดซ้อมไม่ได้
มึงมันต้องไว้ใจกัน
ใช่แล้วมันต้องซ้อมตลอด
ห้ามทะเลาะกันด้วย
กลัวนี่ไม่ได้เลยเนาะ
พอถ้าล้อปุ๊บโมโหปุ๊บกูไม่รับมึงจบ
ห้ามงุนหงิดด้วยนะตอนซ้อมมาห้ามแบบมึงมันเป็นกีฬาที่ต้องใจเย็นกูว่าเหนื่อยกว่านักบอลอ่ะบอลกี่ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
ชนะ ใช่ ใช่
ชั่วโมงครึ่ง
แต่เชียร์ลีดเดอร์ต้องทุกอย่างต้องจบภายในสมัยก่อน5 นาทีเดี๋ยวนี้2 นาทีครึ่งเต้นยิ้มตีลังกาพูดยกโอ้โห
2 นาที แชนแชนเนาะ
ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วน
ใช่ยอดก็จะเหนื่อยของยอดฐานก็จะเหนื่อยของฐานแต่อย่างหนูเนี่ยเหนื่อยเพราะว่าจะเป็นยกด้วยแล้วก็เป็นตัวตียิมอีกมันก็จะแบบ
ไม่มีใครสบายหน้าที่ของเชียร์ลีดเดอร์
จริงฐานกินไข่ต้มกับสลัดยอดกินฮอลลี่กับ KFC ไปเลย เรนโบว์
ใครเป็นไหล่เนี่ยจะต้องมีผ้าอนามัย
ผ้าอนามัยรอง
รองต้องใช้ผ้าอนามัยแปะ
แปะไว้ออก
เพราะว่าตีนมันเหยียบเวลาเขาเหยียบแล้วเขาแบบขยี้อย่างเงี้ย
ผ้าอนามัย มึงมันเป็นอย่างนี้นะ ตอนแรกกูคิดว่ากูคงไม่เป็นหรอกมันเวอะนะมึงนี่มันเป็นรองเท้าจะถูตรงนี้จะเป็นแผลหมดเลยนี่อย่างเงี้ยอย่างงี้
มันเวอร์เลย
เขียวกลับบ้านทุกวัน
แต่นี่แปลกหนูคนหนึ่งไม่เป็นไรเลยด้านแบบไม่เวอร์ไม่อะไรเลยด้วย
จริงเหรอ ไม่เอาตรงนี้เอาตรงนี้
ดอกเอ้ย
<laughs>
ดีนะไม่พุ่ง
ข้อเท้าพลิกทุกวันแล้วก็จะมีรองเท้าในดวงใจเก่าแค่ไหนก็ต้องใส่
พื้นจะหลุดอะไรก็สแตปพันข้างใต้ไว้
มึงก่อนแข่งต้องนั่งไหว้รองเท้าอ่ะมึงแบบว่าพาฉันไปอยู่ในจุดที่ดีๆอะไรมั่วไปหมด
เอาเชือกผูกแล้วก็ห้อยคอไว้เดี๋ยวรองเท้าหาย
แล้ว1 ปีมีครั้งเดียวการประกวดเชียร์ลีดเดอร์อะ
พอไม่
ซีคอนสแควร์
ซ้อมก็จะนี่พอไม่ซ้อมก็จะแบบคิดถึง
แต่พอซ้อมก็อยากกลับ
พอถึงเวลาจะ อยากกลับบ้าน
ซ้อมหนัก
แรกเริ่มของพี่พี่ว่ายากปะ
เราอะมีหน้าที่แค่ตายอย่างเดียวเพราะเราเป็นยอด
ใช่มันทำอะไรไม่ได้
แต่ฐานเนี่ยมันจะท้อ
เพราะมันต้องยกแล้วเหมือนกับว่ามึงแล้วเราต้องจับแรงให้ถูกนะสมมติมึงเป็นยอดกับพี่เอ็มเป็นยอดอย่างเงี้ยมันจะขึ้นคนละจังหวะกูยกมึงกูก็ต้องรู้จังหวะมึงกูยกพี่เอ็มกูก็ต้องรู้จังหวะพี่เอ็มไม่งั้นดันไม่ขึ้น
แต่สิ่งที่กูชอบเลยนะ กูชอบหล่น ไม่ได้หล่นคนเดียวนะกูชอบหล่นกันมาหมดเลยอ่ะกูชอบมันตลกเลยนะมึง
มันต้องล้างมันต้องพอขึ้นไปปุ๊บอีพี่กล่องก็ชอบขึ้นอย่างงี้ปุ๊บวู้ฟิลอะไรอีกสักพักเอ๊ะแล้วก็กอดกันลงไปให้กันหมด
คนอื่นอ่ะแต่โค้ชจะพูดว่าถ้าหล่นอ่ะให้หล่นมาคนเดียวไม่งั้นมันจะพังแต่กูไม่ยอม
เอาไปด้วย
มาด้วยกันเลย
กอดกันจะให้หมด
นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่6แล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์สิวเสี้ยนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะ65 กรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล ดูดิ เห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติ1ก้อน250 บาทโปรโมชั่นคือ1ก้อน129 บาทส่งฟรีถ้าซื้อ3ก้อนจาก750เหลือ329 บาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ ปี 2009 สวอนเริ่มทำเป็นญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นเขาจะไม่มีการสวยงามหน้าเขาจะสดเขาจะเป็นนักกีฬาจริงๆที่ซ้อมเบาะนี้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 แล้วแข่งเลยจะไม่มีการแบบมานั่งปรับมาคาร่าปีนั้น พี่ก๊อฟยังไม่มากูไปถึงก่อนพี่โอ๊ตประชาเนี่ยแต่งหน้าให้สมัยก่อนเนาะใส่ big eye ตาโตเขียนฟอสตรงหัวตาขาวคือแบ๊วอะบะตุ๊กตาบายอะมึงเข้าใจป่ะคือลอยแบบว่าคือแบบเป็นฐานสองอะกูอีช้อยอีนงอีทุกคนแต่งหน้าจัดเต็มหมดแล้วทีเนี้ยซ้อมเนี่ยเรามันจะแข่งใครก็จะมาโดนหน้าไม่ได้เพราะหน้าเราจะไม่สวยมึงเข้าใจป่ะเราก็รับแบบเนี้ย มึงเข้าใจป่ะแบบเอาหน้ารีกอะไรเงี้ยซ้อมเดี๋ยวล่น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 เอ็ม ถ้าหัวตามันมีปัญหามากนะคะไปล้างออก ทั้งหมดแล้วก็เสียงดังอ่ะพี่ก๊อฟอะโค้ชกูอะไล่ไปล้างหน้าหมดเลยหน้าสดแต่ว่าขอ big eye ไปได้ไหมมึงก็ใส่บ้านที่เนี่ยหน้าสดแต่ใส่ big eye มันก็เหมือนจิ้งจกกับมึงแล้วคือแบบว่าแล้วหลอกกูว่าซ้อมไปก่อนเดี๋ยวจะให้เวลาไปแต่งหน้าสุดท้ายไม่ทันก็ขึ้นเวทีอย่างนั้นแหละแล้วปีนั้นได้แชมป์กล้องจับตาอยู่อย่างนี้เลยอีดอก สนุกอะอยากแต่ปีนี้มีนี่ใช่ไหม
มี
เราจะได้ไปทำปะ
พฤศจิกา
กูไปเต้นได้ไหม
การแข่งขันสูงป่ะพี่
ได้
เต้นกับทีมมึง
ขึ้นลันพอ
การแข่งขันสูงป่ะ
สูง
สูง
มหาลัยเหรอ
สุดๆแต่แข่งก็ไม่มหาลัย
แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีไม่กี่มอหรอกที่แบบทำสมัยก่อนมันเยอะเดี๋ยวนี้ก็จะมีมอกรุงเทพมรังสิต
ใช่ ธุรกิจ
หอการค้าแค่นั้นสวนสิทธิ์ไม่มีแล้วมีลูกไปหมดแล้วสวนสิทธิ์
หอการค้า ธุรกิจบัณฑิต
ธุรกิจบัณฑิตหอการค้ามองเทพรังสิตเขาจะแข่งแต่ต่างประเทศเดียว
แชมป์เลยอ่ะแบบแชมป์แบบหลายสมัยเลยอ่ะ
มองเทพรังสิตจะสายข้างนอกตะวอนเหมือนถูกหวยอะนานๆนานๆชนะทิ้งเคยมีแฟนอยู่มองเทพ
พี่
เล่าหรืออวด
เล่าความตลก
โอเค
ปีนั้นนะกูชนะ2009มองเทพแพ้แต่เสร็จแล้วเขาก็รับกลับบ้านแหละรับไปห้องเขาก็เสร็จแล้วก็แข่งเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยแขวะกูยังไงรู้ป่ะชนะได้ไงอ่ะ แต่กูแข่งนะกูบอกเอ้า กูก็เอาไปก่อนยังไม่อยากมีประเด็นอ่ะแล้วพอเขาไปถึงห้องเขากูนอนอยู่ในห้องเขาแล้วเตียงเขาจะเป็นเตียงเขาเรียกว่าเตียง2ชั้นแล้วก็จะแบบเชียร์ลีดเดอร์เขาจะอยู่ห้องละหลายๆคนเพื่อนเขา 3-4 คนอยู่ดีก็เปิดประเด็นกู สวอนไม่น่าชนะเลยเนาะก็บอกก็พี่พลาดไงอ๋อพอพวกพี่พลาดไงเอ็มเลยชนะแล้วพี่พลาดกันได้ยังไงอ่ะก็ยังตัวเล็กอยู่ไงเพราะว่าเขาก็แบบตัวใหญ่กันหมดเอาแล้วพี่พลาดทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ skill มันก็ต่างกันนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าพวกพี่ไม่พลาดอ่ะเอ็มก็ไม่ชนะหรอกกูก็เริ่มขึ้นมึงเหมือนเราจะร้องไห้น้ำตาเราก็คลอเพราะเราอยู่คนเดียวอ่ะแล้วพี่เป็นกันพี่พลาดอ่ะ พลาดทำอะไรกันนะกูว่าถ้ากูเลิกเลยอ่ะแล้วโดนทิ้งหาย
จบชอบ เพราะว่าโดนเย็ด
จริงแต่เราอยู่สุดท้ายเลย
โดนเย็ด
เราเล่นสุดท้ายก็แบบคุยกันแบบเหมือนแบบเพื่อนเขาแบบมึงจะไปใส่อารมณ์กับน้องเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ยกูก็แอบร้องไห้ไงแต่จริงก็จริงอ่ะเขาพลาดถ้าเขาไม่พลาดกูไม่ชนะหรอก
จริง
ปีนั้นอีเฟิร์นใช่อีเฟิร์นไหมวะ2012อีเฟิร์นเต้นยัง เต้นแล้วอีเฟิร์นนี่แหละหรือใครนี่แหละได้ที่1กูได้ที่2 high split นี่ขึ้นไปฉีกขาบนมือเป็น high อีกไม่ใช่แค่ split ไหล่อ่ะเหมือนฐานสองต้องโยนขึ้นไปต้องอันนี้จับมืออันนี้จับขาต้องฉีกขาข้างบนทำพลาดหล่นมาเป็นแค่นี้ไม่มีใครดูออกตัวเองร้องไห้ มาอยู่ร้องไห้แม่หนูเสียใจแบบหนูพลาดแบบหนูเสียใจแต่ตัวเองนะที่หนึ่งนะกูถามจะเอาเที่ยวอะไรสูตรเหรอ
ก่อนหนึ่ง
เช่าเที่ยวอะไรกูด่าซะแล้วเชดเดอร์ก็ต้องเสร็จงานก็ต้องไปกินเหล้ากัน
มันไหวได้ยังไงเนาะ
มันกินเหล้าทุกวันนะเชดเดอร์กินเหล้าทุกวัน
แต่ก็ไปหมดใช่ และแอบไปด้วยเขาไม่ให้ไปก็แอบ
ปีนั้นแข่ง Thailand Got Talent น้องๆพี่ขอได้ไหม พี่ก๊อฟสงกรานต์นี้ไม่เล่นได้ไหม เพราะทีมกูมันกินเหล้าหนักกินดุจริงๆอ่ะพี่ขอได้ไหมไม่กินเหล้าได้ไหมโอเคจ้ะพี่เอางี้เนาะเดี๋ยวเราแข่งเสร็จเราค่อยไปกินเหล้ากันเพราะว่าอตกมันจะมีเล่นกลางคืนโอเคพี่สัญญากับพี่นะพวกเรา โอเค ไปเด้อเราต้องไปนะมึงอย่าให้เขารู้นะอย่าบอกเลยแอบไปเกาะกลางถนนกระเทยอย่างนี้เลยว้าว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 6015 Mazda 2กลับมาถึงเปิดกระจกทำงี้หนุกปะ อีดอกมึงเหงื่อแตกซุกๆๆเช้ามากก็คือแบบแต่เราก็เที่ยวต่อไงเช้ามาก็คือโดนด่าทุกวันเรื่องกินเหล้าเนี่ยแล้วเชียร์ลีดเดอร์จะเรียนไม่ค่อยจะจบกันสักเท่าไหร่กู
จริง
ใช่ไหมไม่ค่อยมีคนจบตามเกณฑ์อะ
ใช่ อ่ะ เรียน8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นซ้อมต่อ6 โมงถึงตี 3อ่ะมันไหวไหมล่ะตื่นไปเรียนอ่ะ
อยากเล่าอีกอ่ะ
ใช่มันนั่นแหละ แล้วก็ได้ทุนแล้วเกรดก็ต้องข้ามห้าม
กูได้ทุนครั้งเดียวที่ไม่ต้องจ่ายคือปีหนึ่งแค่นั้นพอหลังจากเทอมนั้นกูดงใจเองหมดเลยเพราะว่าเกรดไม่ไหว
ไม่ไหว
เรื่องชีลีดเดอร์ก็มีประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วพวกเราก็ยังสามารถแบบให้ความรู้ได้ใครอยากจะเห็นเราเต้นกูอาจจะได้เต้นทีมเอเล็ก็ได้เพราะทีมกูไม่มีแล้วไปแปะไปแบบทำคลิปใจจอยเลยมึงเคยไปถ่ายปะ
ให้พี่เมย์เป็นอาจารย์สอนก็ได้
อย่าเลย เละเทะแน่
สงสารนักเรียนนะ
สินค้าสวรรค์ก็ได้โรงเรียนไหนสนใจอ่ะ
เรื่องตรงเรื่องเต้นเนี่ยเราได้อยู่เพราะอันนี้เราก็ครบเลยอันนี้ก็แดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์อันนี้ก็สอนชิงช้าสวรรค์ด้วยนั่นแหละก็คือใครอยากเห็นแบบว่าเรากลับมาเต้นกันอีกหนึ่งครั้งหรือทำคอนเทนต์ก็ได้เนอะค่อยว่ากันงานโชว์อะไรอย่างเงี้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญฝากกันแดดกับฝากสบู่ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่บ๊ายบาย
โอ้ย
จอย